ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ มาตามความฝันนะคะของพี่ทัศน์ โค้งสุดท้ายนะคะในวันนี้นะคะ หลังจากที่ ทำบุญนะคะวันครบรอบนะคะ22 ปีวันละสังขารของหลวงปู่สวง แล้วนะคะแล้วก็ทำบุญพร้อม กับหลวงตาเปาด้วยนะคะพร้อมๆกันในวันนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ตามความฝัน ของพี่ทัศน์เป็นทางการนะคะก็วันนี้ก็มาตาม นะคะให้ท่านผู้ชมนะคะในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่ทัศน์นะคะฝันดีฝันได้ตัวไหนนะคะใน งวดนี้นะคะงวด16กันยายน2565นะคะเดี๋ยวเรา ไป คุยความฝันกับพี่ทัศน์กันเลยนะคะท่านใดที่เข้ามาชมนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับแอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ทัศน์เลยนะคะนั่งกับพื้นเลยวันนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
กำลังจะเตียงซีรีส์เลย
โอ้กำลังเขียนเลข หลังจากที่วันนั้นก็วัน ทำบุญให้กับหลวงปู่เนาะหลวงปู่สวงนะคะครบรอบนะคะ22
ครับ
ปีแล้วก็ ทำบุญให้กับหลวงปู่เปาด้วยเนาะ
ครับ
พร้อมๆกันเลยนะคะในวันนั้นค่ะก็เลยก็ ยังไม่ได้พูด คุยความฝันของพิทัศน์นะคะเป็นทางการนะคะวันนี้ก็มาตาม โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ได้หรือยังเนาะค่ะฝันดีบ่ค่ะ
เดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อน ดูตัวนี้ก่อน
ดูตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับอันนี้ต่องวดก็ฝันว่า พ่อมาบอก037แล้วก็450นี่เขียนไว้ในว่าวเลยวันที่ 8 450ในฝันว่าลุงตะเปาให้เงิน500ทำบุญ
จ้ะ
แล้วก็176นี่ก็คืออายุพ่อแต่หนึ่งเราใส่ก็ได้แล้วแต่เราจะเอาไม่ใส่ก็ได้คือ176
แล้ว 74
ถ้าเอาแบบ 74นี้ก็คือ อันนี้ผมจำไม่ได้ ก็ไม่คุยดีกว่า
อ๋อไม่คุยจำไม่ได้นะ
ครับ
แต่ลงอันนี้ไปแล้วเนาะรอบหนึ่งเนาะ
ครับลงเขียนลงวันที่8แล้ว
จ้ะวันขึ้นว่าวเนาะวันนั้น
วันขึ้นว่าว
จ้ะ
ครับเดี๋ยวก็จะเขียนให้ใหม่
จ้ะ
ขอไม่เล่าดีกว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวเลข
อ๋อจ้ะ
ฝันเมื่อคืนวาน ฝันว่า ขับรถไถนาเดินตาม ที่หลวงปู่เคยนั่ง95แรง แล้วก็ พ่อสุพีบัณฑิต แต่จะว่าหลวงตาเปาอีกบอกว่าคนไหนตายก็ฝันเห็นคนนั้นนี่ก็คือแต่หลวงตา เสียงหลวงตาแต่หลวงตาไม่ให้เห็นหน้าแต่แต่งตัวชุดเดียวกัน
หลวงตาเป่าบ่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงก็ท่านก็ไม่ได้นั่งอยู่กับพื้นท่านจะนั่งอยู่บนรถไถ
อืม
แล้วท่านก็ ให้เงินผมไปซื้ออิฐบล็อก ด้วยเงิน845 บาท845 บาทแต่ผมยังไม่เขียน
จ้ะ
เขียนเล็กๆก่อน 845 บาท แต่ให้เงินจริงๆผมมานับดูจริงๆเป็นเงิน450 บาท
450 บาท
ครับก็คือ450ที่ลงไปแล้ว
จ้ะในว่าวเนาะเขียนไว้ในว่าวด้วย
ครับในว่าว ผมก็เลยเอาเฉพาะ45ลงตรงนี้ ครับ
ฝันเห็นรถไถเดินตาม
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็เคยนั่งด้วยตั้งแต่
ครับตั้งแต่ท่านยังอยู่
ท่านยังอยู่
76นี่ก็คืออายุของพ่อสุภีประดิษฐ์76 76นี่ก็เอา79ก็ได้กับ76ก็เป็น79ก็ได้
จ้ะ
เพราะมันเป็นแบบนี้
เพราะว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
ตัวเดียวกันครับ แต่ถ้าเราเอา3ตัวก็คือ176แต่ผมไม่ได้เขียน
เอาไม่ได้เขียนลง
ครับ ถ้าเขียนจะเขาว่าเยอะอีก
อันนี้45ใน50น่ะพี่ทัศน์
450ก็คือผมออกไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าเราเขียนอีกมันจะซ้ำ
อ๋อมันจะซ้ำแต่ว่ามันก็ตัวเดียวกันนะเนาะ
ครับ กับตัวเดียวกัน
ค่ะ
ก็เขียนก็ได้เนาะ
จ้าเขียนก็ได้
นี่ดีกว่าเพราะผมจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเลขเลย
จ้ะ อันนี้คือลงให้ท่านผู้ชมรอบแรกนะคะตัวนี้นะคะ
ครับ รอบแรก
ที่ฝันเห็นหลวงตาเปาให้เงิน500 บาทมาทำบุญ
ครับ
ในวันละสังขาร
วันละราคาวันครบรอบ
ค่ะวันครบรอบนะคะ22 ปี
แต่เงินที่หลวงตาให้จริงๆมัน 845ครับ
เอา 845เนี่ยนี่ตัวนี้เนาะเลย
ครับแต่ผมไม่เขียน
845ไม่เขียน
เพราะมันมี45ตัวนี้
จ้ะ ก็พิทัศน์ก็ให้ตัวนี้เนาะเลยเนาะ
ครับ
ให้ตัวนี้เลย3ประตู3ตัวหมดเลยนะคะ3ประตูก็
ครับมันมี2ตัวอยู่ชุดหนึ่งแต่ผมยังไม่เขียน
อ๋อยังไม่เขียนอ่ะ
ครับก็คือ 95
ให้พิทัศน์เขียนเลยเนาะ
95แรงม้า
โอ้95แดงมา รถไถ
ครับใน76ด้วย เดี๋ยวหาว่าเลข5อีก
179โอ้176 มองอย่างนี้ก็เป็น9เนาะ
ครับ ก็ประมาณนี้แหละงวดนี้
จากงวดนี้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็
แต่ตัวนี้ออก YouTube ไปแล้ววันที่6 เขียนไว้ในว่าว
จ้า จ้า
เหลือตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ แต่ถ้าซื้อ2ตัว2ตัวผมชอบตัวนี้
76บ่
ครับ ก็45ก็คือ2ตัวจะวงกลมแบบนี้ ครับถ้าเอา2ตัว
ถ้าเอา2ตัวก็45
4576
76 2 ตัวให้แค่นี้เนาะ
ครับ ครับ
45กับ76นะคะ
แต่59แล้วแต่ท่านจะชอบ เพราะอันนี้ฝันเมื่อวานขับรถไถ59
95
95แรงม้า ครับนั่งมันจะ ในความฝันจะมี หลวงตาเปาพ่อสุภีแล้วก็หลวงปู่สวงแต่หลวงปู่สวงนี่คือท่านจะ ไม่ได้นั่งกับพื้น หลวงปู่สวงจะนั่งอยู่บนรถไถ
จะนั่งอยู่บนรถไถ
ครับแล้วก็หลวงตาเปาก็ไม่ได้เห็นหน้าแต่เสียงท่าน
อืม
ครับไม่ใช่ว่าท่านมรณะแล้วเราก็เอา
ท่านมาพูด
ท่านมาพูดไม่ใช่ถ้าไม่เห็นเราไม่เล่าให้ฟัง
จ้ะ จ้ะ
มันเป็นความฝันผมฝันทุกครั้งก็ ที่ผมวงกลม4 4 5นี่ก็คือฝันมาหลายครั้งประมาณ
อืม
ตั้งแต่วันที่8มาก็เห็นแต่45กับ76
45กับ76
ครับ45กับ76นี้3ครั้ง
อืม
แต่นี่ก็ ให้เชื่อใจตัวเราเองดีกว่าเนาะไม่ใช่ว่าผมบอกไอ้นี่4ครั้งก็ไปลงทุนเป็นหมื่นเป็นล้าน
จ้ะ จ้ะ
เราต้องมั่นใจตัวเราเองที่เราดูช่อง YouTube นี่เราต้องมั่นใจ
ค่ะ
ถ้าชอบเลขกระท่อมละสังขารนี่เราก็ตัวไหนที่เรามั่นใจที่สุดเราก็ซื้อไป แต่ที่ผมชอบก็คือวงกลมแบบนี้3ตัวก็คือ 450 2ตัวก็คือ45กับ76
แต่ จ้ะ
95ถ้าท่านชอบก็ลงไปเพราะ95ก็บอกว่าดังผมก็เลยไม่ค่อยอยาก
อืม
เท่าไหร่ถ้า76ดังผมก็ไม่ค่อยอยากลง
จ้ะ
ครับถ้าเลขไหนดังๆผมไม่ค่อยอยากลง
แต่ แต่พี่ทัดฝันเห็นคนที่อย่างหลวงปู่ก็ไม่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
พ่อพี่ทัดก็ไม่อยู่แล้วก็หลวงปู่เปาก็ไม่อยู่มีแต่ผู้ที่เสียชีวิตไปทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับ คือที่ผมเห็นนั้นเพราะผมเคยเรียก เวลาผมถวาย อะไรก็แล้วแต่ในกระท่อมผมจะเรียกว่าพ่อสุภีหลวงตาเปาที่ท่านเสียชีวิตแล้ว ตอนครบรอบวันละสังขารนี้ผมก็เรียกหลวงตาเปาพ่อสุภีแล้วก็หลวงปู่สวงอันดับแรกหลวงตาเปา
อืม
ครั้งเอ่ยคนที่สองแล้วก็พ่อสุภีคนที่สามแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เราไม่รู้จักกับไม่รู้จักก็ขอให้มา
แล้วก็เรียก จ้ะมารับส่วนบุญส่วนกุศล
กลับมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ที่ทำ
จ้ะ
วันนี้ หรือพรุ่งนี้หรือต่อไปก็จะเรียก
ทำอย่างนี้ประจำใช่ไหมคะ
บรรพบุรุษคนนี้
อืม
แต่ผมก็คิดอีกอย่างหนึ่ง คือวันศาสตร์เขมรจะถึงนี้บรรพบุรุษก็จะให้ผมเห็นแบบนี้ทุกปี
อืม
ก็จะเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้วจะเห็นทุกคนทั้งพ่อ
จ้ะ ศาสตร์ไทยเนาะ
กับทั้งพ่อผมอะไรผมเห็นหมด
อืม
แต่ในความฝันนะไม่ใช่เห็นจริงๆนะคือความฝันคือท่านจะมาในความฝันแต่ต่อผมก็
จ้ะความฝัน
ไม่ได้มีวิชาอะไรที่เรียกวิญญาณมาหรอกก็คือในความฝัน
จ้ะ
ก่อนที่จะเห็นบรรพบุรุษนี้เราต้อง ตั้ง จิตอธิษฐานจริงๆแล้วก็ เวลานอนก็ไม่ต้องนึกอะไรเรานอนแบบธรรมดาก็จะมีบรรพบุรุษจะมาหาคือ ถึงเวลาแล้วที่เราจะ เรียกท่านมาให้คือปีละครั้งอย่างศาสตร์เขมรเนี่ยปีละครั้งเราก็ต้องเรียกบรรพบุรุษมา
จ้ะ จ้ะ
รับส่วนบุญส่วนกุศล
แล้วพี่ทำหรือยังคะวันศาสตร์เขมรทำหรือยังเนาะ
อย่างครับอย่าง
วันที่เท่าไหร่คะ
แต่ทำศาสตร์สวยเนาะเขาเรียกศาสตร์สวยทำแล้วทำบุญแล้วแล้วก็วันที่8ก็เรียกแล้วแต่ยังสุดท้ายนี่คือศาสตร์เขมร
สวย อืม อืมเบญทม
ก็ กับเบญทมก็น่าจะวันที่อะไรซี26หรือ25อะไรประมาณนี้แหละ
อืมจ้ะ
ลืมความฝันแล้วลืมหมดแล้วนะ
ลืมหมดแล้ว
ครับ
ก็คุยไปแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ ฝันต่องวด037อันนี้พ่อตาบอกว่าให้ซื้อ037ฝันครั้งที่2หลวงตาเปาให้เงินมา500ทำบุญ วันที่8ก็ 450แล้วก็176นี้อันนี้ก็อายุพ่อตา
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็1นี่ก็คือ ผมจำไม่ได้ขอเขียนเลยเนาะไม่ต้องพูด
จ้ะ
แล้วก็95นี่คือ95แรงม้ารถไทยที่ผมขับ
รถไถจ้ะ
เมื่อคืนวาน
จ้ะ
แต่74เนี่ยผมไม่ได้ลงข้างล่าง1 2 3 4กลัวมันเยอะไป
อืมจ้ะ
ครับ นี่แหละตัวที่ออก
<laughs> ตัวที่เราไม่เขียนลง
ครับตัวที่ออกคือตัวนี้
<laughs> คือ 74ตัวที่ไม่เขียนลงไม่เขียนให้ก็คือ 74
ครับ 74 74ที่ผมไม่เขียนก็คือมันมาแบบนี้แล้ว
ไม่ใช่เนาะก็จับเอาตัวนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับ
ใช่ จับเอาตรงนั้นเลย
วงกลมแบบนี้บางคนเขาดูงงเอ๊ะเขาเอายังไง
ก็ต้องฟั
ครับต้องฟัง
งในการพูดให้เข้าใจนะคะ
ครับ วงกลมแบบนี้คือผมให้เอา4 5 2ตัว0ตัดออก วงกลมแบบนี้คือเอา3ตัว4 5 0วงกลมแบบนี้คือ4 7วงกลมแบบนี้คือ7 6ครับเข้าใจเนาะ
จ้า เข้าใจเนาะท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ
เดี๋ ยวเขา
สับสนอีก <laughs> จะฟังไม่เข้าใจอีกเนาะ
สับสนอีกแล้วก็ว่าผมมีเพราะว่า ถูกไหมคุณพ่อหูขี้เขาบอกอย่างนี้ผมว่าอย่าไปพูดเลยคำไม่สุภาพนะผมอยู่กับหลวงปู่ผมไม่อยากฟัง
เนาะ
ครับคำไม่สุภาพอย่าคอมเมนต์มาเลยผมไม่อยากฟัง
จ้ะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านแค่นั้นเองเนาะค่ะจ้า
ครับถ้าไม่ชอบเราก็ดูเฉยๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนผมก็เล่าตามความฝันแบบนี้
จ้ะ
ถ้ารู้อย่างนั้นผมรวยแล้ว
จ้ะก็ให้เป็นแนวทางนะพี่เนาะ
ครับ
ความฝันก็ให้เป็นแนวทางนะคะ
<laughs> ความฝันก็คือความฝันเราก็ให้เป็นแนวทางถ้ามี ดวงบุญวาสนาของเรามียังไงก็ต้องถูกแต่ถ้าดวงวาสนาของเราไม่มีผมบอก6422ยังไม่ซื้อเลย
จ้ะ จ้ะ
ออก3ตัว
จ้ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆเลยนะคะให้พี่ทัศน์อวยพรให้
ครับ ครับผม
FC หน่อยค่ะ
ครับอันนี้ก็ขอกราบอวยพร FC ที่ดูช่องมณี channel ทุกๆคนแล้วก็ คิดสิ่งใดสมคำปรารถนา เลขตัวนี้ถ้าผิดถูกก็ขอให้มั่นใจตัวท่านเอง
จ้ะให้เป็นแนวทางเนาะพี่ทัศน์ให้เป็นแนวทาง
ดูแล้วไตร่ตรองครับดูแล้วให้ไตร่ตรองถ้าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแต่ถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆ
จ้ะ จ้า
ครับ
จ้ะขอบคุณค่ะพี่ทัศน์จ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ